คือเมื่อวานเนี้ยฉันเห็นผัวเธอทำลับๆล่อๆอยู่หน้าหมู่บ้านน่ะ
ฉีดน้ำหอมด้วยเหรอ
โดยเฉพาะสวรรค์เนี่ย รับรองได้ถึงสวรรค์กันแน่นอนเลยจ้า
วันนี้ต้องเอาเลือดหวยผัวตัวดีออกให้ได้
เป็นไงบ้างจ๊ะอยู่คนเดียวเหรอ
จ้า
อย่าหาว่าฉันอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะจุ๊บ ฉันมีเรื่องอยากจะมาเตือนเธอหน่อยนะ ไม่อยากให้เธอโดนสวมเขา
เตือนเรื่องอะไรหรอ
คือเมื่อวานเนี้ยฉันเห็นผัวเธอทำลับๆล่อๆอยู่หน้าหมู่บ้านน่ะ
จริงเหรอ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
ใช่ผัวเรามันต้องอยู่ในโอวาทของเราสินอกลู่นอกทางนะโดนแน่
ใช่อย่างเงี้ยมันต้องโดน ขอบใจมากนะที่มาบอก
ไม่เป็นไรจ้ะเราเป็นเพื่อนบ้านกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน แต่ฉันไปก่อนนะ
จ้ะ ฉีดน้ำหอมด้วยเหรอ
ก็ฉีดออกจะบ่อยนะคุณ คุณอะ มีอะไรเปล่า
เปล่า ไม่ได้มีอะไร
หรอ คุณอะดูแปลกๆไปนะวันนี้
แปลกเหรอ ไม่เห็นจะแปลกซะหน่อย
ก็ร้อยวันพันปีเนี่ยไม่เห็นจะมาใส่ใจขนาดนี้เลย มีอะไรหรือเปล่าคุณ
ไม่มี คุณจะไปไหนก็ ไปเถอะ
โอเค งั้นผมไปนะ
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บอยู่ไหม
จ้า
ฉันมีเรื่องสำคัญจะมาบอก
มีอะไรหรอเรียกสลั่นบ้านเลย
ก็เรื่องผัวเธอนะสิ
ผัวฉันเหรอ
ใช่
ผัวฉันเป็นอะไรเหรอ
เมื่อกี้อ่ะฉันเห็นคุยโทรศัพท์กับใครไม่รู้อยู่หน้าหมู่บ้านดูอีอ๋อหน้าดูเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงสิ
วอนซะเลยแก
ฉันหวังดีนะที่ฉันมาบอกเธอเนี่ยยังไงก็ค่อยๆคุยกันก่อนละกัน
เย็นไม่ได้แล้วยังไงนะวันนี้ต้องเอาเลือดหวยผัวตัวดีออกให้ได้
อ้าวคุณ
ไปไหนมา ไปกับผู้หญิงมาใช่ไหม
โอ้ยผู้หญิงไหนคุณโอ้ยแล้วไปไหนผมไม่รู้เรื่องเลย
ยังจะมาโกหกอีกเหรอ
โกหกอะไรคุณผมไม่รู้เรื่องจริงๆ
ก็ที่โทรศัพท์หน้าหมู่บ้านเมื่อเช้านี้ไง
โอ้ยคุณ ก็คุยกับคุณไงคุณจำไม่ได้หรอ
ฮัลโหลแม็กพรุ่งนี้ว่างไหมอ่ะพาเขาไปซื้อของหน่อยสิ
ได้สิจ๊ะพรุ่งนี้ผมมีเวลาว่างทั้งวันเลยนะคุณอยากไปไหนเนี่ยคุณบอกผมเลยเดี๋ยวผมพาคุณไปทุกที่เลย โดยเฉพาะสวรรค์เนี่ย รับรองได้ถึงสวรรค์กันแน่นอนเลยจ้า
บ้าสวรรค์อะไรก็ไม่รู้
โอเคจ้าโอเคเดี๋ยวเราค่อยกลับไปคุยกันต่อคืนนี้นะจ๊ะ งั้นผมไปทำงานก่อนนะ
ค่ะขับรถดีๆนะคะ
ครับ
เมื่อเช้า จริงด้วย <laughs> ฉันขอโทษนะ
นี่ เราไปฟังอะไรจากใครที่ไหนมาอีกล่ะเนี่ย โอ้ยเจ็บ
ขอโทษก็คนมันหึงนี่นา
ไอ้หึงอ่ะมันก็ดีอยู่หรอกแสดงว่าคุณอ่ะรักผมมาก นี่ แต่คุณลองคิดสักนิดหนึ่งนะ ตั้งแต่เราแต่งงานกันมา ผมเนี่ยเคยนอกลู่นอกทางบ้างไหม ผมออกไปทำงานเนี่ยแล้วก็กลับบ้านมาตรงเวลาตลอดไม่เคยทะเลถลายเลยนะ นี่คุณ บางทีเนี่ย การไว้ใจกันมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะ ผมเนี่ย ไม่มีทางมีคนอื่นหรอกนอกจากคุณน่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ เขา ขอโทษนะ
ให้อะไรแทนคำขอโทษดีอะ
กระเป๋าจ้ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะ
โอ้ย ด่าด่าด่าแล้วก็ด่าด่าทั้งวันเลยโอ้ยด่าแต่ผัว โอ้ย นางยักษ์โอ้
ไอ้ผัวแห้งซวย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะแอน
ก็ไอ้ผัวแห้งซวยของฉันนะสิมันแอบไปมีกิ๊กฉันเห็นมันไปคุยกับผู้หญิงคนอื่น
หูยอย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะ
ใช่แบบเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้ไอ้ยัยวันนี้มึงตาย
ฉันโชคดีจังเลยอะที่มีคุณเป็นสามี
จ้า
ทำงานได้แล้วค่ะ
จ้ะ